สวัสดีครับ Coffee Paradise ครับ วันนี้เราก็จะมาดูกาต้มน้ำนะครับ imix สี่ร้อย มิลลิลิตร นะครับ เป็นกาที่ตั้งอุณหภูมิเป็นระบบดิจิตอลนะครับ วิธีการเปิดเครื่องนะครับ กดค้างครับ อ่าแล้วคราวนี้อันนี้คือเราหมุนได้เลยว่าจะเซตกี่องศา สมมุติอ่าเลขกลมๆผมเซตที่ เก้าสิบ องศานะครับ โอเค พอเซตแล้วปุ๊บก็ปล่อยเลยนะครับ ตอนนี้มันก็จะทำความร้อนขึ้น เดี๋ยวผมจะตัดมาดูตอนที่ใกล้ๆเก้าสิบองศานะครับ วันนี้ก็จะเก้าสิบแปดละนะครับ เมื่อกี้ตั้งไว้ที่เก้าสิบองศานะครับอ่าเก้าสิบองศาก็จะตัด นะครับ แล้วเราก็ยกนะครับ แล้วก็ไปดริปเลยนะครับ แต่ตัวนี้พิเศษมันจะมีสองโหมด นะครับ ถ้าธรรมดาเนี่ยคือเรากดธรรมดานะครับ กดเปิดเครื่องธรรมดาปุ๊บ นะครับทำความร้อนถึง เรายก นะครับ เรายกขึ้นปุ๊บมันดับเลย นะครับ กับอีกโหมดหนึ่ง พอเราเปิดเครื่อง อ่านะครับ มันจะมันจะมีตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตัวนี้เนี่ย เรายกขึ้นปุ๊บมันยังไม่ดับนะครับ พอสมมุติเราลดไปปุ๊บเราเราความร้อนลดปุ๊บเราตั้งไปปุ๊บมันก็จะทำความร้อนเท่ากับที่เราตั้งไว้ นะครับ อ่านี่ครับอ่าสมมุติอันนี้เมื่อกี้มันอันนี้มันเกิน เดี๋ยวผมตั้งใหม่ นะครับ อันนี้เสียงเครื่องคั่วนะครับ <laughs> อย่าตกใจ ผมตั้งก่อนอ่าผมตั้งเป็นเก้าสิบห้าอ่านะครับ แล้วคราวนี้ผมต้องหมดนี้ ซึ่งความร้อนตอนนี้มันเก้าสิบเอ็ดใช่ไหมครับ ตัวนี้มันก็จะทำความร้อนขึ้นเป็นเก้าสิบห้า แต่แต่มันจะ มาช่วงปลายๆมันจะขึ้นช้าปกติของเครื่องชงนะครับอุณหภูมิสูง พอเก้าสี่เก้าห้าเสร็จปุ๊บเนี่ยเรายกออก ไม่ใช่เครื่องนี้นะครับ เครื่องคั่วนะครับ อันนี้เสียง นะครับ เรายกออกปุ๊บเสร็จปุ๊บเนี่ยเราวางไว้ปุ๊บ มันก็จะรันต่อให้เลย นะครับ ก็คือใช้งานดีครับในราคา สองพัน กว่าบาทผมว่าตัวนี้ คุ้มสุดแล้วครับผมขอบคุณมากครับ